ชิบะนะครับกำลังเข้าสู่การเติบโตในระบบนิเวศอย่างเรื่อยๆเลย รวมถึงเร็วๆนี้นะครับ เราจะได้เห็นการระเบิดราคาของ SHIBA INU นั่นเอง ข้อมูลนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมในเนื้อหาหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับ SHIBA INU นะครับ SHIBA INU ก็อยู่ในช่วงการเติบโตนะครับ แล้วก็การเติบโตเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตัวของระบบของ SHIBA INU ก็รอด้วยกันนะครับว่า Ethereum จะกลับมาเมื่อไหร่ น้องพร้อมมากับพี่นะครับ ดังนั้นชิบะก็ตาม Ethereum นั่นแหละ และพร้อมพร้อมมากับพี่ด้วยนะครับก็คือแบบจะตาม Ethereum นะครับ แล้วก็ระบบนิเวศของ SHIBA INU ก็จะเคลียร์มากขึ้น เอาแหละ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวทีละข่าวด้วยกันนะครับว่าการขับเคลื่อนในภาพรวมของเหรียญมีมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง รวมถึงตัว SHIBA INU เอง นะครับ เดี๋ยวก็เราก็ไปรับชมในตัวท้ายคลิปนะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันอีก โอเคครับ เรามาดูข่าวแรกกันก่อนนะครับ เนื่องจาก Dogecoin นะเป็นเหรียญพี่ใหญ่นะครับ ความผันผวนเนี่ย อ่ามันจะเป็นไปพร้อมกับ กับอ่ากับเหรียญชิบะนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเหรียญพ่อนะ เป็นเหรียญแบบว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ลองไปดูในคู่เทรดของ Binace เอาแหละนะครับ วันนี้ Dogecoin ก็กลายเป็นเหรียญใน สิบ เหรียญที่มีการซื้อมากที่สุดจากร้อยวาฬของ บี เอส ซี นะครับ ก็มีการซื้อมากเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นวาฬร้อยนะนะครับตามสถิตินะที่มีการซื้อมากที่สุดนะครับ แล้วก็ อันดับต่างๆผมขอไม่กล่าวไว้ตรงนี้นะครับ แต่ Dogecoin เนี่ยก็เป็นที่ดึงดูดใจของบรรดาพวกวาฬทั้งหลายแหละนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะ Dogecoin อาจจะเป็นมามืดในเร็วๆนี้นะ นะครับ แล้วก็จะช่วยให้ราคาชิบะเนี่ยไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูข่าวตรงนี้ด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า รวดเร็วนี้นะครับ ระบบนิเวศของ SHIBA INU เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตัว support ให้ราคาเนี่ยมันไปด้วยแหละนะครับ ถ้าเกิด Ethereum ไปได้แรงเท่าไหร่นะครับ ระบบนิเวศของชิบะไปได้ดีเท่าไหร่ มันก็จะส่งเสริมกันเป็นหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ SHIBA INU ก็มีสองโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ที่จะเป็นพื้นฐานของโปรเจกต์ต่างๆของชิบะ ไม่ว่าจะเป็นชิบะเรียม layer ที่สองนะครับ แล้วก็เรื่องของการ อ่า มิ้นนะครับของ Bone นะนะครับดังนั้นเขามีการปรับอัตรา Bone เกิดขึ้น ซึ่ง Bone หรือเหรียญ Bone เหล่านี้นะครับ จะเป็นตัวช่วยทำให้ SHIBA INU เนี่ยมีการขับเคลื่อนเขาเรียกว่า partner ต่างๆนะครับ ใครที่ครอบครองเหรียญ Bone ก็จะเป็นเข้ามาในส่วนของ Doggy DAO ได้นะครับ หรือเป็นผู้ถือหุ้นของชิบะ เอาแหละนะครับทีนี้ เรามีเรื่องของ Bone แล้วนะครับ เราก็มีเรื่องของการเผาไหม้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ การเผาของชิบะเนี่ยก็ ประมาณมากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านรายการนะครับ ก็ไปกระเป๋าตายแล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นโทเค็นประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้าน ถูกเผาประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ธุรกรรมนะครับ อันนี้ข้อมูลมาจาก coin dot p h นะครับงั้น ตอนนี้นะครับกระดานแลกเปลี่ยนของที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะรับ SHIBA INU ด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีกำหนดหรือเป้าหมายนะครับว่าจะเมื่อไหร่ นะครับ โอเคครับ เรามาดูกราฟด้วยกันนะครับของ SHIBA INU นะ ตอนนี้ก็เป็นกราฟเปรียบเทียบค่าระหว่าง SHIBA INU กับ Tether นะ ยู เอส ดี ที นะครับ งั้น SHIBA INU ช่วงนี้มีการฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ ก็โทเค็นนะครับ หรือว่าตัวชิบะมีการพุ่งขึ้นประมาณ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ชิบะก็มีการเพิ่มประมาณนะครับ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ฉะนั้นมูลค่าตลาดของ SHIBA INU นะครับ ผ่านจุดเขาเรียกว่า ห้าพัน ล้านมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน ล้านก็มี มีการซื้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ และปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ชิบะอยู่ใกล้กับคริปโตตัวอื่นเช่นกันอย่าง Avalanche Polygon นะครับ และก็เร็วๆนี้ก็จะมีการ การถือครองของวาฬนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของวาฬ อี ที เอช ห้าร้อย นะครับ กระเป๋าแรกก็ได้ซื้อ SHIBA INU เพิ่มนั่นเอง เป้าหมายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะนะครับ ในการสร้างเขาเรียกว่า governance นะนะครับ หรือเรื่องของอ่าผู้ถือหุ้นนะ หรือ Doggy DAO เพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอ่าเรื่องของของ Bone นะ ตอนนี้ก็เข้าใกล้ประมาณ ห้าหมื่น คนแล้วนะครับ ตามกำหนด ดังนั้นเขาจะขยายธุรกิจขยายแฟรนไชส์ของเขานะครับ เขาต้องใช้เหรียญ Bone แหละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการบันทึกใน Twitter ด้วยนะครับ ของ Bone ปัจจุบันนะมีผู้ถือประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ ซึ่งผู้ถือโทเค็นชิบะมากกว่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับ ก็ชิบะก็ค่อนข้างมากกว่านะครับ แต่ส่วนใหญ่ Bone นะไม่ได้เอาไว้เก็งกำไรนะนะครับ ไว้สำหรับสำหรับสร้าง partner มากกว่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ Bone ก็พยายามนะครับที่จะให้ผู้ถือครองเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะทำการ อ่าเขาเรียกว่าขยายแฟรนไชส์ต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับผู้ที่ถือ Bone นะครับเราก็ อ่าเป็นคนดังนะในในแวดวงของชิบะก็น่าจะเป็นเวลี่นะ Now Payment Cerbero นะครับ นะครับ ก็ร้านอาหารเหล่านี้เนาะนะครับ รวมถึงระบบการชำระเงินอย่าง Now Payment อะไรพวกนี้เขาก็มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะครับ ในการพัฒนาเครือข่ายของ SHIBA INU นั่นเอง เอาละวันนี้เราก็ข่าวสุดท้ายนะครับ ก็มี บริษัทเรือยอชต์สุดหรูนะครับ ในโมนาโกยอมรับ SHIBA INU นะครับ อย่างเป็นทางการแล้ว ชื่อบริษัทนี้คือยาสูนะครับ เป็นบริษัทนายหน้าซื้อขายเรือยอชต์ที่หรูที่สุดในโมนาโกนะครับ ยอมรับ SHIBA INU เป็นการชำระเงินผ่าน BitPay นั่นเองนะครับดังนั้นบริษัทนี้ก็น่าจะเป็นแหล่ง เงินถุงเงินถังนะครับแล้วก็อีกหน่อยก็น่าจะมีการถือเหรียญ Bone ด้วยนะ ต้องดูต่อไปนะครับว่า บริษัทพวกหรูๆแบบนี้เขา เขาสนใจถึงขั้นไปถือกับเหรียญ Bone หรือเปล่านะครับ ในการขยายธุรกิจของเขาผ่านโลโก้ของ SHIBA INU หรือแบรนด์ของ SHIBA INU หรือเปล่า ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ ซึ่ง ผมก็ว่าตอนนี้นะครับ SHIBA INU พยายามเจาะเข้าในอเมริกาเนาะนะครับแล้วก็เจาะเข้าใน ในอังกฤษในยุโรปด้วยนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นแหล่งของนักลงทุนหลาย หลายหลายสายนะครับ แล้วก็หลายองค์กรด้วยนะครับ ที่จะรับ SHIBA INU นะพอช่วงนี้อัตราเงินเฟ้อเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าแนวโน้มจะเป็นต่อไปยังไงในอนาคต โอเค ข้อมูลเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ SHIBA INU เนี่ยมันจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคนรับมากขึ้น รวมถึง จะมี ดอทคอยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เข้ามาช่วยน้องจริงๆนะครับ ให้มันฉุดขึ้นไปนะอ่ามันก็จะเป็นตัวช่วยกันนะนะครับ ในเครือข่าย โอเค ข้อมูลนะวันนี้นะครับ เราก็ดูเลยว่า SHIBA INU เนี่ยกำลังเข้าสู่ในช่วงของ ตลาดกระทิงนะครับ เราก็กาวไปด้วยกันนะครับ ให้มัน moon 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 นะนะครับ ก็ถ้าเกิดตลาดคริปโตก็กลับมาได้ก็จะ moon นั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ จะระเบิดราคาเมื่อไหร่ ผมว่าน่าจะช่วงประมาณ ตุลานะครับ น่าจะเป็นการระเบิดราคาครั้งใหญ่ โอเค ข้อมูลมีประมาณนี้นะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุน ควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU นะจะ go to the moon เอาแหละนะครับ เราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เรามี หนึ่งสปอนเซอร์นะครับ เราก็ชื่อ ว่าเหรียญ StarNet นะครับเราก็อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจกฟรี เหรียญ StarNet จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ เพียงสมัครสมาชิก MyStar สนใจติดต่อที่ Line at starnet city หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ